ปลาไหลตัวน้อย ปลาดุกก็ไล่จัง
ได้แล้ว
พอหลอน เพราะบางขี้เดียนโยนไปเบิ่งมันขึ้นมา อะไร
เอ้าโอ้โห เข้ากันเลย คำน้อยติง
เก่งๆหน่อยเก่ง
ปลาไหลตัวน้อย ปลาดุกก็ไล่จัง
ๆได้แล้ว
พอหลอน เพราะบางขี้เดียนโยนไปเบิ่งมันขึ้นมา อะไร
เอ้าโอ้โห เข้ากันเลย คำน้อยติง
เก่งๆหน่อยเก่ง
ปลาไหลตัวน้อย ปลาดุกก็ไล่จัง
ๆได้แล้ว
พอหลอน เพราะบางขี้เดียนโยนไปเบิ่งมันขึ้นมา อะไร
เอ้าโอ้โห เข้ากันเลย คำน้อยติง
เก่งๆหน่อยเก่ง
ปลาไหลตัวน้อย ปลาดุกก็ไล่จัง
ๆได้แล้ว
พอหลอน เพราะบางขี้เดียนโยนไปเบิ่งมันขึ้นมา อะไร
เอ้าโอ้โห เข้ากันเลย คำน้อยติง
เก่งๆหน่อยเก่ง
ปลาไหลตัวน้อย ปลาดุกก็ไล่จัง
ๆได้แล้ว
พอหลอน เพราะบางขี้เดียนโยนไปเบิ่งมันขึ้นมา อะไร
เอ้าโอ้โห เข้ากันเลย คำน้อยติง
เก่งๆหน่อยเก่ง
ปลาไหลตัวน้อย ปลาดุกก็ไล่จัง
ๆได้แล้ว
พอหลอน เพราะบางขี้เดียนโยนไปเบิ่งมันขึ้นมา อะไร
เอ้าโอ้โห เข้ากันเลย คำน้อยติง
เก่งๆหน่อยเก่ง
ปลาไหลตัวน้อย ปลาดุกก็ไล่จัง
ๆได้แล้ว
พอหลอน เพราะบางขี้เดียนโยนไปเบิ่งมันขึ้นมา อะไร
เอ้าโอ้โห เข้ากันเลย คำน้อยติง
เก่งๆหน่อยเก่ง
เออ